ทางนั้นปั่นนา ทางนี้พ่นปุ๋ย <laughs> เอา จ้าว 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 ปั่นมาซะ พ่น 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 อันนี้เป็นเครื่องพ่นเทิงข้าว พ่นได้เทิงข้าว พ่นได้เทิงปุ๋ยเด้อค่ะ อันนี้ ประมาณ ทราบเพิ่นว่าเครื่องนี่ประมาณ 5-6 โล เฉพาะเครื่อง ความหนักเครื่องเด้ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยกับข้าว ถ้าเฮาบ่อยากหนักแฮง โอ้ย อันนี้ก็เว้าแทรกทะละ
เบิดแล้ว
เออ เบิดก็เบิด พุ้นทางพุ้นปั่น พ่นปุ๋ยแล้ว แล้วก็พ่นข้าว หว่านข้าวแล้วก็คือ ปั่น